สวัสดีครับ วันนี้เฮียโอจะมารีวิวร้าน รามายอนคอฟฟี่ใน Global House สาขากันทรลักษ์กันนะครับ อ้าวอยู่ที่ไหน นี่ ไปสั่งเอสเปรสโซ่ปะ โอโอเป็นคนสั่งนะครับเอสเปรสโซ่ สั่งมานะครับ เอสเปรสโซ่ปั่นครับ หนึ่งค่ะ นี่ บรรยากาศใช่ค่ะ ชอบเก้าอี้เขียวกำมะหยี่นี่จังเลย นะ เขาจะทำให้ตรงนี้นะ ก็รอนะ ตกแต่งได้น่ารักเลยแหละสีเขียวๆ รสชาตินี่คือเข้มข้นมากๆเลย เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า ของออเดอร์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเอสเปรสโซ่ปั่นนะคะ60 บาทเนี่ยเราก็สามารถออเดอร์กันในหน้าจอทัชสกรีนนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบให้จ่ายตังค์แบบผ่านแอปได้ด้วย โอ้เขามาบ่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ของรามายอนกันนะคะนี่เดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวกรองกาแฟ ตรงนี้ก็จะมีกระดาษกรองนะคะนี่ เป็นแบบดริปนะกาแฟแบบดริปเนี่ย แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีแบบมิลลิลิตรด้วยนะคะนี่มิลลิลิตรด้วย แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีตัวนี้ด้วยนะเนี่ย 5,990 เป็นเครื่องชงกาแฟ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องต้มกาแฟ นะคะ เนี่ย เครื่องใช่ไหมเขาเรียกเครื่องตีฟองโอ้เครื่องตีฟองนมนะ เนี่ยเป็นเครื่องตีฟองนมโอ้เขาขายแล้วเนี่ย 3,990 บาท เป็นผลิตภัณฑ์เสริมของเขานะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เห็นมีนะแต่เดี๋ยวนี้มีแล้วเนี่ยเห็นไหมเขามีมาตรการครบถ้วนมีตัวนี้เครื่องวัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ที่ทิ้งขยะก็ทำเรียบร้อยดีนะคะ ครับ แล้วก็จะมีโต๊ะตรงนี้โต๊ะให้นั่งรอเตี้ยๆแล้วก็จะมีโต๊ะที่สูงๆด้วยทางนู้นมีบริการมาม่าด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าน่าจะแบบ
ตรงนั้นสิคะ
หิวตอนที่รอ สินค้าอย่างเงี้ยนะคะใน Global House นี่ นะอันนี้มาม่าครับ20 บาทเพราะว่าเขาก็ต้องคิดค่าน้ำด้วยใช่ไหมคะนี่มีแครกเกอร์มีเบเกอรี่ด้วย อ๋อนี่ไงมีผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไร แก้วน้ำรูปอุ้งเท้าแมว โห เดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์น่ารักเยอะมากๆเลยนะคะ ข้างบนก็มี เป็นผลิตภัณฑ์เสริมร่วม กับการขาย เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจะ มาชาร์จโทรศัพท์แล้วก็กินกาแฟที่นี่ก็ได้ด้วยนะคะ โอ้ดูสิ อ๋อไฟเขาอยู่ข้างล่างนะ เห็นไหมไฟมันอยู่ข้างล่าง พอส่องสินค้าแล้วมันดูดีมากๆเลย อุ้ยชอบโซฟาเนี่ย โซฟากำมะหยี่นั่งแล้วคือแบบ สวยมากๆเลย มาดูเฮียโอกันนะคะ มาบ่อย มาบ่อยใช่ไหมคะ
หมุน
เดี๋ยวรอเอสเปรสโซ่นะคะ
ได้ เลย
เฮียโอรอเอสเปรสโซ่แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ครับหมุนได้ด้วยหมุนได้
ตั้งไว้เฉยๆ
หมุนได้
โอโอชอบไหมคะ
ก็ครั
ชอบครับ
บ นี่ไงของแม่ครับตัวนี้ของแม่
ครับ เอสเปรสโซ่ปั่นได้แล้วนะคะ
เพิ่มไหมคะ
อะไรนะคะ
รับเค้กเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
อร่อยนะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือปลามายอนเอสเปรสโซ่ปั่นค่ะ เราจะมา มีหลอดหลายแบบนะคะ เราจะใช้หลอดแบบนี้ เพราะเราก็จะตักกินด้วย เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไง อร่อยมากๆเลยนะคะ เข้มข้นที่สุดเลย